Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับโดยข่าวแรกนะครับวันนี้เราไปเริ่มกันที่การจัดอันดับนะครับเหรียญที่สามารถเติบโตแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้มากที่สุด 10 อันดับแรกจาก CoinGecko ที่เขาสรุปมาให้เลยนะครับก็อันดับที่ 1 เป็นในส่วนของ Bonk เนาะแล้วก็อันดับที่ 2 ก็เป็นตัว Injective นะครับแล้วก็ตัวที่ 3 ก็เป็นในส่วนของ Corti AI เนาะแล้วก็ตัวที่ 4 ก็เป็นพวกKaspa ตัว Render Solana อะไรพวกนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้ Bonk ก็สามารถตอบแทนได้ถึง 7,300% เลยครับรองลงมาก็คือตัวเจ้า Injective นั่นเองครับ Bitcoin นี่ก็นิ่งๆทรงๆนะครับก็คืออยู่ในส่วนของ 162 ก็คืออยู่ 41,000 ถึง 44,000 ราวๆนี้ครับอาจจะไม่ได้เติบโตมากแต่ก็ขยับทีนึงก็ถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียวพาให้เหรียญอื่นๆขยับตามไปด้วยนะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นข่าวของ ARK Invest นะครับ Cathie Wood นะครับถือหุ้น Bitcoin ETF มูลค่า 92 ล้านดอลลาร์ใน BITO ครับเมื่อวานนี้หลังจากการขายการถือครอง GBTC ทั้งหมดก่อนหน้านี้ครับมีการที่ Cathie Wood เนี่ยขายตัว GBTC ออกไปนะคนก็บอกเฮ้ย Bitcoin ร่วงแน่เลยเพราะว่าทำไมจู่ๆคนที่ยื่นขอ Spot Bitcoin ETF เนี่ยถึงได้ขายพวกนี้ออกไปบางคนก็บอกว่าขายเพื่อที่จะไปซื้อกองทุน Bitcoin Spot ETF หรือเปล่าหรือบางคนบอกเฮ้ยหรือว่ามันจะไม่ผ่านก็ทำให้ตลาดติดแดงลงมานะวันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นกันแล้วถูกไหมครับ แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการเข้าไปซื้อในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF ก็คือตัว BITO เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามายืนยันครับว่าโอเคขายออกตัวนี้เพื่อไปซื้อตัวอื่นเนาะแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยก็เป็นการกองทุนอีกกองทุนหนึ่งนะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวที่เขายื่นไปนะโดยตามรายงานของ Bloomberg ที่เปิดเผยว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่ได้จากการขาย GBTC นะครับซึ่งมีมูลค่าประมาณ100ล้านดอลลาร์ถูกนำไปลงทุนในตัว Bitcoin Future ETF นะก็คือตัว BITO นะครับก็เป็นการลงครึ่งนึงก็คือ50ล้านเองครับก็ถือว่าเป็นการวางแผนระยะยาวนะเพราะว่า Future Spot Bitcoin ETF เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับอนุมัติแล้วนะแต่ว่าตัว Bitcoin Spot ETF เนี่ยยังนะครับยังนะก็หลังจากที่ ARK Invest นะครับขายหุ้นตัว Coinbase ออกไปประมาณ 148,885 หุ้นมูลค่า 27 ล้านดอลลาร์นะผ่านทางกองทุนตัว ARK Invest เองเนี่ยเขาก็ได้มีการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์เหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีกระแสเกี่ยวกับตัว Spot Bitcoin ETF ใกล้เกิดขึ้นนะโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือ SEC เนี่ยก่อนถึงเส้นตายในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้เนาะเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจากที่เขาขายไป sell เนี่ยมีการ buy ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยหรือว่าจะเป็นการที่เขารู้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องได้รับการอนุมัติแน่ๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะจริงไหมนะ ซึ่งนะครับในส่วนของ Solana ก็ถูก BNB แซงขึ้นหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากก่อนหน้านี้นะครับ Solana แซงมูลค่า Market Cap ของ BNB ไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ถูก BNB แซงกลับขึ้นมาแล้ว โดยที่ตอนนี้มูลค่าของ Solana ร่วงลงไปต่ำกว่า100 ดอลลาร์เนาะแต่ก็สามารถที่จะไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งของตัวเองได้นะหลังจากที่แซง BNB มาตอนนี้ BNB ก็สามารถกลับมาได้แล้วนะเพราะว่าตอนที่เขาแซงกันตอนนั้นมันอยู่เพียงแค่ก้ำกึ่งเพียงแค่หลัก 10 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองครับก็เลยคิดว่าถ้า Solana ลดลงมาเนี่ยก็ BNB ก็สามารถแซงไปได้เพราะว่าวันนี้เราก็เห็นได้เลยว่าวันนี้กับเมื่อวานเนี่ย BNB สามารถบวกได้เพียงตัวเดียวท่ามกลางตลาดสีแดงถนนเลือดนะครับก็เป็นอะไรที่แค่คิดว่าไม่น่าที่จะสามารถแซงได้นานเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยไปที่BNB เคยไปได้ไกลกว่านี้นะครับก็เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งด้วยเนาะเพราะว่ายังไงเขาคงจะไม่ปล่อยให้เจ้าอื่นมากินส่วนแบ่งการตลาดของเขาได้อยู่แล้วก็คงต้องออกโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาเพื่อกระตุ้นคนให้เขามาใช้ตัว BNB เพิ่มขึ้นเองครับก็เลยสามารถที่จะรักษาตำแหน่งหรือว่า ทวงคืนตำแหน่งของตัวเองกลับมาได้นะ ต่อมาก็เป็นข่าวของ Vitalik Buterin นะผู้ก่อตั้ง Ethereum เนาะเขาบอกว่าต้องการก่อตั้ง Ethereum Cyberpunk อีกครั้งเนาะ Ethereum Cyberpunk เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2017 นะครับก็ Vitalik Buterin เนี่ยผู้ก่อตั้ง Ethereum กล่าวว่าตัว Cyberpunk หายไปในช่วงปี 2017 นะโดยเขากล่าวว่าเครือข่าย Ethereum จำเป็นต้องจุดประกายตัว Cyberpunk ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงนั้นกลับมา อีกครั้งนะครับก็ตัววันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับนาย Vitalik Buterin เองหรือว่าผู้ก่อตั้ง Ethereum เองเนี่ยเป็นตัวฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าเป็นฮาร์ดไดรฟ์ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้แบบการกระจายอำนาจแบบสาธารณะครับสามารถใช้ส่งข้อความแบบ peer to peer การจัดเก็บไฟล์แบบกระจายอำนาจนะครับแต่ก็สิ่งนั้นมันก็ได้จางหายไปในปี 2017 หลังจาก Ethereum หันมาทำระบบด้านการเงินมากขึ้นนั่นเองครับโดยในส่วนของตัว Cyberpunk นี่คืออะไรนะครับ Cyberpunk ตัวนี้หมายถึงกลุ่มคนที่ใช้เทคโนโลยีในการเข้ารหัสลับเพื่อปกปิดตัวตนของตนเองหรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไม่ให้ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาลนั่นเองครับก็ว้าวหรือว่าตัวนี้มันจะกลับมาหรือว่าจะเล่นมุกเก่านะกระตุ้นตลาดแบบมุกเก่าๆแบบคลาสสิกเอาตัวของ Decentralized กลับมาใช้การต่อต้านการเซ็นเซอร์การอยากพูดอะไรหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ได้จะเอามุกนั้นกลับมาใช้หรือเปล่าอันนี้เราต้องรอชมรอดูกันครับว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้Vitalik Buterin เนี่ยกำลังนะครับที่จะทำเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นกับในส่วนของตัว Ethereum นะครับก็ต้องรอดูกันครับว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะที่สามารถที่จะกระตุ้นตลาดของ Ethereum กลับมาได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็โดน Solana ลดต้นคออยู่นั่นเองครับ โอเคสำหรับวันนี้ข่าวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของการพักผ่อนช่วงของการเปลี่ยนถ่ายขึ้นปีใหม่นะครับสำนักข่าวต่างๆหรือว่ากระดานเทรดต่างๆเนี่ยคนก็อาจจะหยุดหรือว่าข่าวไม่ค่อยจะมีมานะเพราะว่าเหมือนกับคนไปพักผ่อนไปฉลองปีใหม่กันหมดเนาะข่าวก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาสักเท่าไหร่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย